แม่บ้านอาหาร Plant Based สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูอาหารญี่ปุ่นมาฝากนะคะ เป็นซูชิคัพค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นสไตล์ไทยนิดนึงนะคะ เราใช้เต้าหู้แข็งนะคะ หั่นเป็นเต๋าเล็กๆค่ะ แล้วก็จะนำมาคลุกกับซีอิ๊วขาวนะคะ เพื่อนๆจะปรุงอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องปรุงเข้มข้นมากนะ เดี๋ยวเราต้องเอาซอสไปราดอีกทีนะคะ เพิ่มความเผ็ดนิดนึงค่ะ เป็นพริกป่นเนื้อละเอียดค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราไปเตรียมสาหร่ายแผ่นใหญ่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นเป็น สี่ชิ้นนะคะ นำไปใส่ในพิมพ์ถ้วยแบบนี้ค่ะ กดลงไปแล้วก็ใช้ข้าวสวยเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เราใช้ข้าวไทยนะคะ ไม่ได้ใช้ข้าวญี่ปุ่นนะ ใครสนใจสาหร่ายตัวนี้นะคะ ดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะใส่ผักเนาะ เป็นแครอทขูดเส้นค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้ผักชนิดอื่นได้เลยนะคะ แล้วก็เอาเต้าหู้ใส่ลงไปค่ะ ให้เรานำไปอบนะคะ ไฟสักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ ให้เราวอร์มเตาอบไว้ด้วยก็ดีนะคะ เราอบประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีค่ะ ระหว่างรอเดี๋ยวเราไปเตรียมซอสราดนะคะ อันนี้เป็นเทริยากินะคะ ปริมาณกะเอาได้เลยนะ มันมีความหวานอยู่แล้วนะ ไม่ต้องเติมน้ำตาลนะคะ ผสมกับซีอิ๊วขาวบีบน้ำมะนาวลงไปหรือว่าน้ำส้มสายชูก็ได้ค่ะ แล้วก็เพิ่มความหอมนิดนึงด้วยน้ำมันงา แล้วก็ใส่น้ำต้มสุกลงไปนิดหน่อยนะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสชาติดูค่ะ เราอบเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับซูชิคัพนะ นำซอสลงไปราดก่อนทานค่ะ เวลาทานนะคะ ก็ยกทั้งก้อนขึ้นมากัดได้เลยนะคะ อันนี้ตกแต่งด้วยผักชีนิดหน่อยนะคะ เพิ่มสีสันแล้วก็จะโรยงาขาวคั่วอีกนิดหน่อยค่ะ บอกเลยว่าอร่อยมากนะคะ เพื่อนใครชอบทานซูชิจริงๆเราทำเองก็ได้นะ อยากจะใส่หน้าอะไรก็ได้นะคะ วิธีนี้เราว่ามันง่ายดีนะ ไม่ต้องไปห่อเป็นม้วนๆนะคะ ลองไปทำทานกันดูค่ะ